สบายดีพี่น้อีง
สบายด โดยสบายดีตอนเย็นเด้อสบายดีหลังจากทิดน้อยลอยลีลาเลิกโรงเรียน มาถึงจะ ต้มหอย แหมซีมมันก็ตั้งแต่ขายหอยมายังบ่เคยกินต้มหอยจักเทื่อ
เฮาก็บ่เคย
อันนี้ แม่นบ่ลูก
อืม
อืมเจ็บแผลเด้
เฮาบ่เจ็บ
มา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 เจ้าฮะ จะเห็ดเป็นบ่นาง
เฮ็ดเป็น เฮาใหญ่แล้วจะเฮาเฮ็ดเป็นอยู่
หอยอันนี้ฮะ หอยข่อยซื้ออันนั้นไปขายอยู่บึงหวะอะไรถึงเจ้ามันเหลือ คำว่าเหลือของข่อยคือข่อยบ่ได้ต้มหมด ข่อยแช่เมียนหั่นนะมันขายบ่หมด ก็เลยปล่อยไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลวกกินครึ่งหนึ่ง อืมนี่มันนี่มันแทงมือได้ งัดออกมาพี่ มาถึงจะมาชิมชิม อืมว่ามันแทงอืม โอ้เป็นเลยชิเจ้า จำเจียวสมแซ่บ
อ้าว
ๆอืม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายลูกก็ว่า
แซ่บหลายพี่น้อง
อืม
โอ้ย
อืมเห็นดิลูก อะไรครับ
ให้กิว
โอ้ยเฮียเฮีย <laughs> พากันเฮีย
เฮียมันสองคนเลย
โดย เล็บขาว
เฮาบ่เจ็บ
แม่พี่ลูกแม่พี่เจ็บค่ะ
เฮาบ่เจ็บ
โดยแม่พี่เจ็บ
หวานมากๆจิ้มให้หน่อย
หวานมันมากลูกเหรอ เพชรของข่อยนี่ลูกก็เห็นอันนี้อืม งัด อ้าว
ว้า มากินกันเลยพี่น้อง
โอ๊ย มันยังอันนี้ตกเป็นหมอน ตกเป็นอันนี้เลย
มากิน ใช้ได้ ใช้ได้
เจียวแซ่บ
ว่ากินกัน มากินกันเลยพี่น้องเขาแกเป็น
โดย ลูกก็เอิ้นลืมเอิ้นพี่น้องเลยพี่น้องกับพี่น้องเลยจ้ะ
พี่น้อง
มีแต่พี่น้อง เป็นพี่น้องกันหั่นละดี
พี่น้องแม่นั่นแหละ
พี่น้องแม่ <laughs> เจ้าฟังเอาเด้อ พี่น้องแม่หั่นแหละลูกข่อย หอยขีกระต่าย
เอากินเดี๋ยว
เอ้าใช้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 แกเป็นยังไงใช้ ใช้
ตัวนี้
คือทิมเออ ห่วยก็เดียวแกบ่เป็นละทิมมะจะได้ไหมลูก
เอากินแล้ว เอาอะไรมันเนี่ย
เอาตัวใหญ่ที่เจ้ากะ เลือกเอาตัวใหญ่ละวะ
โอเค
ตัวน้อยๆผัดสิเอามันแกเนี้ย
เนี่ย นี่พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ ไว้ร้อนกู
อืมจากว่าวยังอย่าอมเลย
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนใช่ปะ
โอ้โหมากินกันเลยพี่น้อง กินพี่น้อง
กินลูกเลย ผมกันเนาะ
อ๋อ
ไปแล้วลูกก็ไปแล้ว มาจุ๊บเจ้า กินหอยเขายังกินหนังเขาเมดเพิ่นว่า
อืม
กินแล้วก็แซ่บไปหนาเนาะสุมเจ้า
มาแล้ว แม่กินเหมือน แม่
หวานจ่วยๆคือเพิ่นว่าเลย
ไว้ มากินกันพี่น้อง ตัวใหญ่เลย
น่ะเป็นเปล่า
เป็น ที่แม่แน่
อ่ะ
ลูกแม่มาแค่นั้นนะ
ลูกก็กินยาก อืม น้ำจิ้มเผ็ดเลย ไปแล้วลูกก็ไปแล้ว มันเหลือพันเฮาแซ่เมียนมันสิเหม็นมันนี่ค่ะแซ่หลายมื้อเพื่อฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ จำใส่ตู้เย็น เมียนผัดจ้อยบาดนึง ก็เลยว่าเอ้า เรือกระถอกลงหนองกับลวกกิน ว่าเท่านั้น ทางออกที่ดี พัวข่อยหมูพัวข่อยตึกปลาจะเบิ่นสิพากันปิ้งปลา เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มันลูกมาแล้ว ย่าตั้งตั้ง
อืม นะ นั่งลูก
น้ำ
เอาแล้วเว้าดีๆบ่เป็นบ่เดี๋ยวนี้
น้ำ
อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินน้ำ
ตั้งแม่นผู้ลูก
ไม่กิน ถ้าบ่มีถ้าแม่บ่มีแค่น้ำป้อนไผ
โอ้บ่ป้อนขอยกะยา กินโลดเจ้าค่ะ เพิ่นสิมาป้อนก่อนเจ้า แล้วค่อยเจ็บแขวเพิ่นสิป้อนก่อน แจ่วนี่แซ่บเลยเจ้า นะลูกเนาะ เออลูกเขาบ่ได้กิน หอยบ่ใหญ่เลย หอยแบบ พอได้กิน
ออกมานอนลิ้นบิดเลยนี่จ้ะ
อืมตัวนี้ได้หมดใสหมดขี้แล้วเจ้า หอยขี้กระต่ายตัวนี้หอยลายจะเป็นหอยอย่าง
มันน่าไงนะ
อ่ะมันก็เป็นหอยลายของบ่เคยเห็นจักเทื่อ
หอยลายไปเลย
อืมอืม
โอ้ยน้องร้ายเลยนะ
มีสองแบบ หอยขี้กระต่ายนะคอยฮู้แต่หอยตัวลายนี่ข้อยบ่เคยเห็น ถ้าเขาว่าหอยขี้กระต่าย ข้อยเบิ่งมันบ่เห็น
หอยขี่กระต่ายผมมีลายเกลือนะหอยขี่กระต่าย
นี่เจ้ามาเบิ่งนี่ ข้อยยังว่ามันหอยยังผันแซ่บคือขี้หอยขี้กระต่ายได้เลย
หอยเชอรี่
บ่บ่
หอยล่าง
ข้อยยังว่าหอยนี่มันปนกันบ่ว่าเขาว่า
หอยล่าง
นี่เห็นบ่นี่มันลายแบบนี้นี่
หอย
เห็น
นี่เพราะว่ามัน
คือหอยปลากวงเนาะ
เออเบิ่งไปเบิ่งมาคือหอยแบบ อืม เขาตัวขอยบ่จัก ทางเนื้อมันโอเคได้เนื้อมัน
งานเดี๋ยวจะลงมัตโต้เลยงาน มันจะมาลงมัตโต้เลย
เผ็ดเผ็ดจำเจ้า จงไม่ในปัวข่อยซิมไง เอา กินไปกินไปพอแซ่บไปหนาเนาะสมเจ้าเนาะ
กินไปเลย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 
บ่อิ่มจักเทื่อ อืม เพิ่นเพิ่นว่ากินหอยเขายังกินหนังเขาเมิดแม่นคั่วมาเลย เผ็ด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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทีมน้อยร้อยลีลาในเด้อ ฝากติดตามมานะช่องไม่รู้ข่อยเด้อชุมเจ้าเด้อ
มันโทรมาคือหมู่เนี่ยมันถามเลย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
เห็นหรอเขาถาม
บ๊ายบาย
มันฝากมา ออกนะครับ